สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2567 สัปดาห์นี้บรรยากาศของเซ็ตไม่ค่อยดีเลยนะครับ ปิดติดลบแทบจะทุกวัน เมื่อวานนี้ก็ติดลบไปเยอะค่อนข้างเยอะเลย เรามาดูกันที่ Set Index Report เมื่อวานนี้เซ็ตปิดไปที่ 1,373.18 จุด ปิดติดลบไป 9.28 จุด คิดเป็นติดลบ 0.67% สรุปยอดซื้อขายเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ก็คือเมื่อวานนี้ ต่างชาติขายไปสุทธิ 20,000 กับ 73.06 ล้านบาท volume ในส่วนของต่างชาติที่ขายออกมานี่ มีปริมาณมากถึง 20,000 ล้าน โดยมี 3 กลุ่ม รับซื้อไปเหมือนเดิมครับ กองทุนซื้อ 236.26 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 437.49 ล้านบาท แล้วก็รายย่อยซื้อไปเยอะๆ 19,399.31 ล้านบาท ก็ยังคงเป็นการปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาตินะครับ เทขายหุ้น AWC ออกมาเป็น Big Lot มูลค่าซื้อขายรวม 54,648.47 ล้านบาท เซ็ตก็ปิดไปติดลบเกือบ 10 จุด ก็เช่นเคยครับ โปรแกรม trading เมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ใน volume ที่ค่อนข้างน้อยครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 26.88% ส่วนใหญ่ก็เป็นการเทขายลงมา มีซื้ออยู่ 2 หุ้นครับ คือหุ้น CHOW กับหุ้น RML ส่วนหุ้น Top ก็เสมอตัว หุ้นตัวที่ถูกเทขายลงมาเยอะที่สุดก็คือหุ้น MGI PIN JTS T รับ MDX นี่ครับ ตาราง Big Lot หุ้น AWC ห้อยท้ายด้วยตัว F มีปริมาณหุ้น 4,530 ล้านหุ้น ซื้อขายกันเฉลี่ยหุ้นละ 3.96 บาท สตางค์ รวมมูลค่าทั้งสิ้นก็ 17,938 ล้านบาท หุ้นที่ติด Volume Alert เมื่อวานนี้นะครับ หุ้น BRR KSL 2 ตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มน้ำตาล หุ้น RML ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ หุ้น CHOW ก็อยู่ในกลุ่มเหล็ก หุ้น KCG กิมจัวพาณิชย์ก็อยู่ในกลุ่มของอาหาร volume เยอะๆอีกตัวหนึ่งก็คือ 16 ล้าน คือหุ้น BCP ส่วน Volume Alert ในเชิงลบก็เยอะที่สุด 26 ล้าน คือหุ้น Com7 เมื่อวานนี้ก็ทำราคาหลุดโลลงมาแล้วนะครับ หุ้น SCC ก็ยังคงลงต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ลบไป 8 บาท ปิดที่ราคา 257 บาท ราคาร่วงลงมาเยอะมาก ถ้ามาดูในเรื่องของมูลค่าซื้อขาย หุ้นที่มีผลในเชิงบวกมากที่สุดก็คือหุ้น AOT มูลค่าซื้อขาย 905 ล้านบาท แต่ว่าซื้อขายจำนวนเยอะที่สุดเนี่ย 3,227 ล้านบาท ก็คือหุ้น IPO น้องใหม่ BKGI สำหรับ Impact เชิงลบที่น่าสนใจก็คือ Advance เมื่อวันก่อนเพิ่งจะดีดขึ้นไป เมื่อวานนี้ดีดกลับลงมา ส่วนหุ้น True นี่ก็ ตกจาก 8 บาทลงมา JTS นี่ติดลบ 5 บาท ดูกราฟแล้วก็รู้สึกว่าจะเสียทรง ในส่วนของ 20 Top Loss ตัวที่ติดฟลอร์เป็นฟลอร์ที่ 2 เลยนะครับ คือกองทุน Urbana URB NPF ราคาร่วงลงมายืนอยู่ที่ 60 สตางค์ ตามข่าวก็มีโอกาสที่มูลค่าจะเหลือ 0.00 บาท ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ใครที่ซื้อกองทุนนี้ไว้ ลุ้นกันหวาดเสียว ตัวที่ 2 BSBM ก็อยู่ในกลุ่มเหล็กนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นเคยทำราคา ceiling เมื่อวานนี้ลบลงมา 8 ช่อง ยืนที่ 76 สตางค์ หุ้นตัวที่ 3 MGI นะครับ Miss Grand International เมื่อวานนี้ลบลงมา 4 บาท ราคาหลุด 40 บาทลงมายืนที่ 39 บาท ดูกราฟแล้วค่อนข้างจะเสียทรง เช่นเดียวกับหุ้น JTS ครับ ลบลงมา 5 บาท มายืนอยู่ที่ 61 บาท 75 สตางค์ เดี๋ยวเราค่อยไปส่องกราฟกัน Most Active นี่ก็แน่นอนครับ หุ้น BKGI บวกขึ้นไป 169.94% ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าราคาหุ้นจะไปปิดที่ 4 บาท 40 สตางค์ ร้อนแรงขนาดนี้ วันนี้มีสิทธิ์พุ่งต่อ Most Active เมื่อวานนี้นอกจากหุ้น BKGI แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Most Active ในเชิงลบนะครับ มีบวกอยู่ไม่กี่ตัว ดูแล้วมี 3 ตัวครับ AOT BCP บางจาก แล้วก็ BTS IVL เมื่อวานนี้ก็ลบมา 30 สตางค์ ดูแล้วกราฟหุ้นก็ยังไม่ค่อยสวยครับ ส่วน Com7 ราคาหลุดโล ลงไปทำ New Low สำหรับหุ้นที่ติด 20 Top Gain ก็แน่นอนละครับ BKGI ตัวนี้ไม่ต้องไปส่องกราฟหุ้นครับ มีแท่งเดียว เป็นกราฟแท่งสีเขียว หุ้นตัวที่ 2 RML ครับ ไลมอนแลนด์ ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ ราคา 64 สตางค์ เมื่อวานนี้บวก 9 สตางค์ ก็ถือว่าบวกเยอะนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 16.36% มูลค่าซื้อขายก็ไม่ธรรมดาครับ 58 ล้านบาท หุ้น CHOW เป็นหุ้นเหล็กยังร้อนแรง เมื่อวานบวกขึ้นมาอีก 11% ซื้อขายกันที่ 80 ล้านบาท หุ้น BRR น้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ ปิดที่ 5 บาทพอดี บวกขึ้นมาสูง 10% เทรดกันที่ 29 ล้านบาท หุ้น ALPHAX บวกขึ้นมา 6 สตางค์ ขึ้นมายืนในโซน 70 สตางค์ได้ เมื่อวานปิดที่ 74 สตางค์บวกขึ้นมา 8% ถัดลงมาคือหุ้น CHEWA ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับบวกขึ้นมา 7% หุ้น WARRIX ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ได้อานิสงส์จากกลุ่มยางเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้บวกขึ้นมา30 สตางค์คราวนี้มาดู 20 Top Loss กันบ้างนะครับก็จะนำเสนอ 4 ตัวตัวแรก URB NPF ถัดมาก็จะเป็นหุ้น BSBM MGI และ JTS URB NPF กราฟใน Time Frame Day นะครับ เมื่อวันก่อนฟลอร์ที่ 1 เมื่อวานนี้ก็เป็นฟลอร์ที่ 2 อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ วันนี้มาพูดซ้ำอีกทีนะครับกองทุน URB NPF ก็เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์เออร์บาน่า ผู้ที่เช่าช่วงเออร์บาน่าเอสเตทก็ยังไม่ชำระค่าเช่าผู้ที่ให้เช่าก็คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ส่วนกองทุนอสังหาริมทรัพย์เออร์บาน่าเนี่ยก็เป็นผู้ให้เช่าช่วง ก็มีการกำหนดจ่ายค่าเช่ากันภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 แต่ถ้าไม่จ่ายภายในกำหนดนี่ก็มีความเสี่ยงสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็อาจจะบอกเลิกสัญญาเช่าซึ่งจะส่งผลให้มูลค่าสินทรัพย์แล้วก็ทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวมจะเท่ากับศูนย์คนที่เดือดร้อนนี่ก็สำนักงานประกันสังคมนะครับเป็นผู้ถือหน่วยรายใหญ่อันดับหนึ่งถือหน่วยจำนวนมากถึง 21.6 ล้านหุ้นรายย่อยแบบพวกเรามีใครเข้าไปถือหุ้นตัวนี้บ้างสำรวจเจ้าของด้วยนะครับมีความเสี่ยงสูง ตัวต่อไปครับหุ้น BSBM BSBM นี่ก็เคยส่องมาแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนแท่งเขียวสูงๆยาวๆนี่คือแท่งซีลิ่งนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพักเสาร์อาทิตย์ก็พักตัวลึกไปหน่อยเปิดมาวันจันทร์นึกว่าจะพุ่งต่อที่ไหนได้พักตัวลึก ส่วนวันอังคารก็มาแก้ตัวเปิดขึ้นไปสูงถึง97สตางค์แต่ก็ถูกเคลียร์ขายกลับลงมายังดีที่ปิดด้วยแท่งเขียวนะครับส่วนวันพุธจะแก้ตัวใหม่ก็ไม่ไหว ถูกทิ้งดิ่งลงมาอีกจาก84สตางค์ร่วงลงมายืนที่76สตางค์ทำท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับแนวรับที่ให้ไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่ทำซีลิ่งเมื่อวันศุกร์นู้นแนวรับอยู่ที่74สตางค์ถ้าหลุดลงมานี่ก็จบข่าวเลยนะครับแนวรับฐานเตี้ยสุดอยู่69และ67สตางค์ BSBM ก็เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มเหล็ก บางสะพานบาร์มิล นานๆถึงจะเจอซีลิ่งสักครั้งหนึ่งนะครับก็ดูราคาหุ้นเนี่ยก็ตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็ทำราคา sideway อยู่ในกรอบล่าง67สตางค์กรอบบนก็อยู่ที่74สตางค์ ทำราคาอยู่ในกรอบนี้มายาวนานเลยส่วนใหญ่ก็จะทรงตัวอยู่ที่70สตางค์มาพุ่งขึ้นมาก็แท่ง ceiling แท่งนี้แหละครับยังไงก็เอาใจช่วยอย่าหลุด74ลงมาก็แล้วกัน หุ้นตัวต่อไปครับหุ้น Miss Grand International Miss Grand นี่ก็น่าสนใจตั้งแต่เข้าตลาด IPO ก็ 4 บาทเศษๆทำราคาพุ่งขึ้นมา ถึง 15 บาทนี่ก็ถือว่าน่าแปลกใจแล้วทำราคาสูงขึ้นมาถึง 15 บาทนี่ก็น่าตื่นตาตื่นใจที่ไหนได้ พุ่งขึ้นไปถึงโซน 20 30 40 เท่านั้นยังไม่พอกระโดดสูงขึ้นไปถึง 65 บาท 25 สตางค์มิสแกรนนี่ free float น้อยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครคาดคิดราคาตื้อๆตันๆก็อยู่ที่ 20 บาทเนี่ยคนที่ได้ IPO มาก็น่าจะขายทิ้งกันหมดแล้วไม่ใช่ขายทิ้งครับขายเอากำไรเพราะกำไรเยอะดี ส่วนใครเล่นต่อ ก็คงจะไม่มีใครคาดคิดละครับว่าจะผ่าน 30 บาทขึ้นไปที่ 65 บาท 25 สตางค์แต่ในช่วงนี้นะครับโดนเทลงมาแต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไปซื้อคืนมีแรงเทขายซื้อคืนเทขายเทขายล่าสุดนี่ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนมีนาคมแต่ก็ยังมีการซื้อคืนเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไปแต่ก็ไม่ผ่าน 45 บาทสุดท้ายเมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ร่วงลงมาที่ 39 บาทแนวรับ 32 บาท 75 สตางค์ 31 บาท 75 สตางค์เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็น่าจะจบข่าว 25 บาท 75 สตางค์ก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านแรกเลยที่สร้างความฮือฮาให้กับหุ้น MGI หลายคนก็รอช้อนซื้อแล้วครับแต่จะช้อนตรงไหนล่ะ6 บาท 20 นี่ก็ยังเกินราคา IPO ไปตั้งเยอะตอนนี้ก็ลุ้นกันคนถือหุ้นจำนวนเยอะๆลำดับต้นๆจะมีใครขายออกมาบ้างก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับน่าสนใจดีเหมือนกัน ต่อไปครับหุ้น JTS นี่ก็น่าจะจบรอบหลังๆมานี่ก็ร่วงลงมาร่วงลงมา ต่อเนื่องเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ก็ซื้อขายกัน มูลค่า147ล้านบาทก็ถือว่าเยอะนะครับ รองจากหุ้น MGI นี่ซื้อขายกัน172ล้านหุ้น JTS นะครับ ราคาหุ้น JTS ก็เริ่มกระตุกขึ้นตั้งแต่ช่วงนี้ ต้นเดือนกันยายน 2566 กระตุกขึ้นไปนิดหน่อยแต่ก็ถอยกลับลงมาดูแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมากระตุกอีกทีนึงก็ต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เร่งเครื่องจาก 34-35 บาททะลุ 51 บาททะลุ 60 ทะลุ 70 ขึ้นไปถึง 93 บาท 25 สตางค์ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีเก่าต่อปีใหม่ 2566 ต่อ 2567 แต่หลังปีใหม่ก็มีการขายเทลงมาทำกำไร ลงมาแย่ต่ำสุดที่ 68 บาทแล้วก็เด้ง rebound ขึ้นไปใหม่ ก็เป็นการเก็งกำไรกันละครับนานๆ JTS จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้ พวกที่ติดราคาสูงๆก็มีเยอะในช่วงที่ JTS Rally ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นจังหวะถัวติดสูงๆน่าจะถัวออกไปได้หมดแล้วแต่ถ้าใครไม่ถัวไม่มีสตังค์ถัว ก็ยังคงติดอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าโอกาสก็จะหมดไปแล้ว หลังจากขึ้นไปทำไฮสูงสุดใหม่ไม่ได้ ทำได้อย่างเก่งก็ 91 บาท ตอนนี้ก็ถึงคราวไหลลง ลงมาก๊อกแรก 70 บาท ก็ยังไม่หลุดโล โลคือ 68 บาท เมื่อไม่หลุดโลก็มีการเด้ง rebound ขึ้นไป ถึง 80 บาท แต่สัปดาห์ที่แล้ว ยาวมาถึงเมื่อวานนี้แหละครับ ไหลลงมาหลุด 68 บาท ตั้งแต่ตอนต้นสัปดาห์ มาหลุดจริงๆเลยเนี่ยก็เมื่อวานนี้แหละครับ ลงมายืนราคาที่ 61 บาท 75 สตางค์ แนวรับถัดมา 61 บาท 25 59 บาท 25 ถ้าหลุด 2 แนวนี้มีหวัง 51 บาท จะรับอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วน่าหวาดเสียวนะครับ ใครที่มีก็คงจะ stop loss ออกไปแล้วสำหรับสายเทรดเก็งกำไร ส่วนคนที่ติดราคาสูงๆก็ไม่กล้า cut ก็ดอยต่อไป หุ้นตัวต่อไปก็หุ้นกรีน เมื่อวานนี้ร่วงลงมา 8 ช่อง ยืนที่ราคา 1 บาทกับ 1 สตางค์ จะหลุด 1 บาทหรือเปล่าวันนี้ ก็คงไม่ได้ส่องนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวเกินไป หุ้นพราวหุ้นทีโพลี่ก็มีอยู่ในคลิปเก่าๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ยังไม่ได้ล้าสมัยครับ เข้าไปดูกันได้ พอได้เป็นแนวทาง ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป วันนี้แถมคลิปอีกตัวหนึ่งก็แล้วกัน เห็นว่ากราฟสวย ตัวที่แถมก็คือหุ้นพอร์ตนะครับ หุ้นพอร์ตนี่ก็ ทำธุรกิจเดียวกับหุ้น NYT นามยงเทอร์มินอล หุ้นพอร์ตนี่ในช่วงเดือนกันยายนทำราคาพุ่งขึ้นไปสูงถึง1บาท64 สตางค์ แล้วก็ถอยกลับมาทำราคาหลุด low 1บาท21 ในช่วงกลางเดือนตุลาคม แล้วก็ลงมาสร้างฐานใหม่ ต่ำสุด 1 บาทกับ 1 สตางค์ ตลอดทางนี้ก็มีความพยายามจะเด้ง rebound นะครับ แต่ก็ไม่กลับตัวเป็นขาขึ้น สุดท้ายลงมาต่ำสุดที่ 99 สตางค์ แล้วเด้ง rebound คราวนี้มีความพยายามจะกลับตัวให้ได้ ผ่านช่วงปีใหม่ 2567 พุ่งทะลุแนวต้าน1บาท21 ซึ่งเป็นแนวรับเดิมที่ หุ้นพอร์ตเคยหลุด low ลงมา ช่วงนี้พุ่งขึ้นไปถึง1บาท30 แต่ก็ถอยกลับลงมาพักลึกมาพักที่1บาท3สตางค์แล้ววิ่งขึ้นไปใหม่ คราวนี้ขึ้นไปถึง1บาท53สตางค์แล้วก็ถอยกลับลงมาพักลึกเช่นเดิมครับ มาทำจุดต่ำสุดที่1บาท21 แล้วกลับขึ้นไปใหม่ คราวนี้ไปถึง1บาท63สตางค์ถอยกลับลงมานิดเดียวพักตัวแค่วันเดียว วันอังคารพุ่งขึ้นไปใหม่ แล้วคราวนี้ขึ้นไปสูงถึง1บาท68สตางค์เมื่อวานนี้พักตัว แต่ก็ยืนเหนือแนวรับ1บาท63สตางค์มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้พักตัวเป็นแท่งเทียนสีแดงสั้นๆเล็กๆ ติ่งน้อยๆ แต่ถ้าจะพักลึกลึกของหุ้นพอร์ตนี่ก็น่าจะอยู่ไม่น่าจะหลุด1บาท 42 เพราะว่าดูแต่ละครั้งเนี่ยพักลงมาลึกๆทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ก็พักลึก ช่วงนี้ก็ลงมาพักลึกเหมือนกัน ช่วงนี้ถ้าจะพักลึกๆก็ไม่น่าจะหลุด1บาท42นะครับ ส่วนถ้าหุ้นพอร์ตจะไปต่อ แนวต้านก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยาแล้ว ต้องไปดูแนวต้านใน Time Frame Week ครับ แนวต้านใน Time Frame Week ต้านแรกนี่ก็จะอยู่ที่1บาท88ส่วนแนวต้านใหญ่แล้วก็แข็งแรงที่สุดเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่2บาท Horizontal Line ตรงนี้นี่มีคนถือหุ้นพอร์ตกองกันอยู่เต็มไปหมด ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับ บรรยากาศเซ็ตไม่ค่อยดี โอกาสที่จะไปถึง2บาทนี่ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย แต่ดูทรงกราฟแล้ว กราฟใน Time Frame Week นี่ก็ค่อนข้างสวย มีการพุ่งขึ้นไป มีการพัก มีการทะลุ หุ้นกลับตัวแล้ว ถ้าได้บรรยากาศตลาดดีๆ ก็จะส่งเสริมให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นได้ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัส วันพฤหัสสีส้ม โอกาสที่จะมีแท่งเทียนสีเขียวแซมๆเข้ามาได้ ดูแล้วค่อนข้างยาก แต่ก็ช่วยกันลุ้น ยังไงเทรดไปเทรดมา พยายามอย่าติดดอยก็แล้วกันนะครับ ถ้าติดดอยแล้วเนี่ยเสียระบบประสาท สมองอาจจะเบลอๆ ก็เช่นเดิมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ